สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบว่าวันเกิดและเดือนเกิดของคุณอยู่ในลัคนาราศีใด สามารถกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้นะคะ และในการทำนายคลิปนี้จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ แล้วก็จะเป็นการทำนายเพียงแค่การงานและการเงินเพียงเท่านั้น ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการกด Subscribe ทุกๆยอดวิวด้วยนะคะ และรายได้ที่เกิดจากการเป็นนักพยากรณ์ อาจารย์ก็ได้แบ่งไปทำบุญเป็นประจำฉะนั้น การที่คุณกำลังดูคลิปนี้ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ในบุญนั้นเช่นเดียวกัน และเพื่อให้บุญนี้ได้แผ่ออกไป เพื่อเป็นการเพิ่มอานิสงส์แห่งบุญให้กับตัวคุณเอง สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆ ได้รับในบุญนี้ไปด้วยกันเพราะแรงแห่งบุญจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจากที่ร้ายก็จะค่อยๆคลี่คลาย และจากที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มสับไพ่กันเลยนะคะ ในการทำนายนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับเอาแต่คำทำนายที่ดีไปเป็นกำลังแรงใจเพียงเท่านั้นนะคำทำนายไหนนะคะ เป็นไปในลักษณะของการเตือน ก็ขอให้คุณนำไปเป็นเครื่องคอยเตือนใจเตือนสติให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดหรือว่าไม่เสียหายกับชีวิตของคุณนะคะ ขอได้โปรดครูบาอาจารย์ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับชาวลัคนาราศีตุลด้วยนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีตุลในการเลือกไพ่ทั้ง 10 ใบแล้วก็ 10 ตำแหน่งนะคะ ใบแรกนะคะมาดูกันเลยนะ 1 ถ้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ใบแรกออกมาก็เลิศปังมากแล้วนะ The Lover นะคะ ตอกย้ำความปังเข้าไปอีกนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เด็กถือไม้เท้า The World นะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะ 1 ดาบนะคะ 8 ไม้เท้า โอ้โห นะ ยอมรับจริงๆนะคะ รู้สึกว่าเดือนพฤษภาคมนะคะ ราศีต่างๆก็จะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะ 6 ดาบนะคะ 9 ดาบ 9 ไม้เท้านะคะ และใบสุดท้ายของคุณจะเป็นไพ่อะไรนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ 4 ถ้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ พลังงานจากพระพิฆเนศนะคะ ที่อยากจะสื่อสารบอกกล่าวกับคุณ ขอ3ใบนะคะ แต่เราจะยังไม่เปิดนะคะสำหรับไพ่พระพิฆเนศนะ จะเปิดในช่วงท้ายคลิปนะคะ เป็นคำแนะนำ จากพระพิฆเนศนะคะ หรือว่ามีเรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะ จากพลังงานโดยภาพรวมนะคะ ภาพรวมกันก่อนนะคะว่า ราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้ สถานการณ์โดยภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ในเดือนนี้นะคะจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องใหม่ๆนะทำให้คุณจะต้องมีการปรับตัวอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้คนนั่นเองนะ รวมไปถึงอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะ จนกระทั่งบางครั้งคุณเองก็เลือกไม่ถูกเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของการงานกันบ้างนะคะ ขอพูดไปถึงภาพรวมของคนที่ทั้งทำงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่นอนเลยนะคะ และโอกาสที่เข้ามาในครั้งนี้จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ โอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาของเดือนนี้ และในช่วงเวลาของเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยถ้าหากว่าท่านใดที่โสดมีโอกาสที่จะได้พบกับความรักนะคะ และความรักในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่อาจจะมีการมั่นหมายหรือว่าจะมีการวางแผน อาจจะพูดกันไปในถึงการมั่นหมายการแต่งงานการใช้ชีวิตครอบครัวนะคะ จริงๆแล้วในการทำคลิปนี้นะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ การความรักนะคะ แต่ว่าจะพูดถึงในแค่เรื่องของการงานการเงินนะ แต่เมื่อไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องขออนุญาตกล่าวถึงนะคะ และนอกจากนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาของเดือนนี้คนรักคู่ครองนะคะ จะเข้ามามีบทบาทกับคุณเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นไปในเรื่องของการให้กำลังใจหรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกัน เป็นการทำงานที่เข้าขากันดีมากๆเลยนะคะ และในเรื่องของการทำงานนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการได้จบกับงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเหนื่อยต้องบุกต้องลุยต้องสู้เรียกว่าต้องบู๊กันสุดๆเลยทีเดียวนะคะ อาจจะนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าความเบื่อหน่าย หรือว่าปัญหายุ่งยากบางอย่างให้กับคุณนะคะ คุณได้มีการตัดสินใจที่จะจบกับงานนั้น แล้วก็มีการเริ่มงานใหม่ๆ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ มีการ ลาออกจากงานนะคะ แล้วก็หางานใหม่คุณมีโอกาสได้งานอย่างแน่นอนนะคะ หรือท่านใดนะคะที่ยังอยู่กับงานที่เก่ายังทำงานที่เก่ายังทำงานเดิมอยู่นะ ก็จะมีโอกาสใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ และโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะนำมาซึ่งความเครียดความวิตกกังวลด้วยการที่คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะคะแต่ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเรียนรู้และนอกจากนั้นนะคะการเรียนรู้หรือว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้บอกได้เลยว่าจะนำความโชคดีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาให้คุณในลักษณะที่รวดเร็วมากๆนะคะแน่นอนนะเมื่ออะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะการปรับตัวก็อาจจะยากนิดนึงอาจจะปรับตัวไม่ทันก็ได้นะคะแต่บอกได้เลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้โอกาสจะวิ่งเข้าชนคุณเยอะมากๆนะคะนำมาซึ่งความเหนื่อยความเครียดความวิตกกังวล แต่นั่นละค่ะโอกาสต่างๆก็จะนำมาซึ่งลาภผลเงินทองนะคะหลายท่านอาจจะมีการได้บ้านใหม่รถใหม่ก็ได้นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆและนอกจากนั้นในส่วนของการเงินนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะหรือคุณอาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางการดูแลยวดยานพาหนะก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าอาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางพักผ่อนการเดินทางไกลก็ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงอาจจะหมดเงินไปกับการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกได้เลยนะว่าการงานและการเงินของคุณนะคะเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่คุณปรารถนากับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไปอย่างแน่นอนนะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าไพ่3ใบนะคะไพ่พระพิฆเนศท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีตุลนะคะ Openness นะคะ Guidance โอ้โหนะคะ Acceptance นะคะ พระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะขอให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงเปิดหูเปิดตาแล้วจะทำให้คุณได้เห็นได้รู้ซึ่งโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามานะคะหากว่ามีสิ่งใดที่คุณยังไม่ชำนาญมากพอคุณสามารถที่จะขอคำแนะนำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์และท่านก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำปรึกษากับคุณอย่างแน่นอนนะคะ และนอกจากนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ยังเอ็นดูเมตตาคุณมากๆเลยในเดือนนี้และถ้าหากว่าในการทำงานนะคะมันอาจจะมีการผิดพลาดบ้างผิดพลั้งไปบ้างนะคะอาจจะมีคำติเตียนหรือว่าคำตักเตือนอะไรต่างๆขอให้คุณยอมรับในข้อบกพร่องนั้นนะคะถ้าหากว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของเราหรือว่าอาจจะเกิดจากการ ขาดประสบการณ์ก็ขอให้คุณยอมรับข้อตักเตือนตรงนั้นนะคะแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไข ก็จะทำให้การประสบความสำเร็จหรือว่าเส้นชัยที่คุณปรารถนาก็จะเป็นไปได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะหงุดหงิดนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจ ความอยากจะทำอะไรในลักษณะที่ตามใจตัวเองมากไปนะคะ อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายอาจจะไม่คุ้มกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาของโอกาสเงินโอกาสทองนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามปรับจูนอารมณ์ของเราให้เปิดรับสิ่งใหม่สิ่งดีนั่นเองนะคะ ขอให้มีพลังบวกมองโลกในแง่ดีนะคะ ก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆที่เข้ามานำพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยุราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ